คนไข้เป็นชายไทยวัย 63 ปีครับ มาด้วยอาการแขนขาซีกขวาอ่อนแรง 1 วันก่อนที่จะมาโรงพยาบาล จากการซักประวัติเนี่ย คนไข้มีอาการทันทีหลังจากตื่นนอนมาเมื่อวานนี้ครับ แต่คนไข้ไม่ได้รีบมาหาหมอ
แล้วตรวจร่างกายเจออะไรบ้างไหมครับ
อ่อนแรงซีกขวาเกรด 3 ครับ แต่ตรวจไม่เจอว่าคนไข้จะ sensory loss แขนขาไม่ ataxia กรอกตาได้ปกติ ผมเลยคิดว่าคนไข้น่าจะเป็น acute ischemic stroke
ไม่มีเลือดออก ก็น่าจะเป็น ischemic stroke อย่างที่คุณว่านั่นแหละ ยังไงเดี๋ยวรอพี่เดนมาดูอีกทีแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
น้องๆครับ มาดูนี่หน่อย ดูตรง chest lead นะครับ มาเป็น pattern เลย คือ left ventricular hypertrophy หัวใจห้องล่างซ้ายโต หรือ LVH
LVH
ท่องให้ได้นะครับ LVH LVH
ทำไม
คุณทอย คุณเข้าใจที่ผมอธิบายทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ ถึงไม่ท่องตามเพื่อนๆเนี่ย
เอาจริงๆเนี่ยผมก็เข้าใจแล้วแหละครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจ
อะไร
ในเมื่ออันนี้เป็น LVH แล้วเนี่ย แล้วไหนล่ะครับ ที่เขาเรียกว่า L O V E
พี่มาแล้ว ไหนมีเคสอะไรบ้าง
นี่ครับพี่
อุ้ยเชี่ย มึงหัวใจกูเกือบตกอยู่ที่ตะตุ่มแน่ไปกวนตีนพี่บอสเขาอย่างนั้นเนี่ย มึงไม่กลัวโดนเขาด่าไง ดีนะที่พี่เดนเดินเข้ามาเนี่ยไม่งั้นนะมึงโดนด่าเละแน่
พี่บอสอะ เขาไม่กล้ากูหรอกเว้ย
มึงเอาอะไรมั่นใจวะ
เอ้าพี่ตะวัน เจอพอดีเลย
บอส
คือผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่หน่อยอะครับ
อืม
คือ ผมอยากจะสมัครเป็นแพทย์ใช้ทุนอายุรกรรมที่นี่อะครับ
อืม
พี่ช่วยเขียน recommend ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ แต่ว่านอกจาก recommend แล้วเนี่ย อาจารย์ก็จะถามน้องๆที่นายดูแลด้วยนะว่า นายดูแลน้องๆดีหรือเปล่า เพราะงั้นนายต้องดูแลน้องๆให้ดีๆนะ แค่อย่าทำให้น้องๆเกลียดก็พอแล้ว ยังไงน้องๆก็ให้ความร่วมมืออยู่แล้วอะ
ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง กูถึงว่าดิ มึงไม่ได้กลัวอะไรพี่เขาเลยเนี่ย
นอกจากกูจะไม่กลัวเนี่ย กูจะแก้ให้มันมือเลยด้วย
โห
ตามผมมาแล้วกัน แล้วก็จับชายเสื้อผมไว้ จะได้ไม่หลง